สวัสดีค่ะ มีรถสภาพเดิมๆ top สุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดงานให้อีกทีหนึ่งนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ Toyota Camry 2.4V เกียร์ออโต้ top สุดปี 2008 ค่ะ รถสีบรอนซ์เงินนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ มีเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นค่ะ Navigator กล้องส่องถอยนะคะ ปุ่ม Start ค่ะ รถสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 กว่าบาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้แนะนำเป็นรถคันนี้ค่ะ แยกตอนหลังนะคะ มีม่านด้านข้างนะคะ แล้วก็มีม่านด้านหลังด้วยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ สภาพดีค่ะ สเกิร์ตรอบคัน มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะคะ คนซื้อของเงินเดือนนะคะ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ สภาพเดิมๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ Toyota Camry นะคะ 2.4V เกียร์ออโต้ top สุดปี 2008 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ